สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนค่ะไปดูงาน clean นะคะ ที่ในโรงแรมที่ฝรั่งเศสนะคะ ไปดูแบบครบวงจรเลยว่าเราทำอะไรบ้าง เราขอเรียกงานนี้ว่างาน maid หรือว่างาน clean หรือว่างาน housekeeping นะคะ เราไม่อยากใช้คำว่าแม่บ้านค่ะ เพราะว่าคำแม่ว่าแม่บ้านเนี่ยมันจะไปซ้ำกับคนที่เขาแต่งงานแล้วเขาทำงานดูแลบ้านตัวเอง หรือว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ย คนเขาใช้ปะปนกันไปหมดไง แล้วเคยเห็นแบบกระทู้ในพันทิปอะเนี่ยเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาเขียนว่าเขาเรียนโรงเรียนอินเตอร์ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยโรงเรียนก็ให้กรอกประวัติผู้ปกครองค่ะเขาก็เขียนชื่อแม่นามสกุลแม่อาชีพแม่บ้าน ครูก็เข้ามาถามเพื่อนเป็นแม่บ้านเนี่ยไหวเหรอ ส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่ แม่บ้านเนี่ยหมายความว่าแม่ที่อยู่บ้านดูแลบ้าน ดูแลครอบครัว ดูยูนิฟอร์มนะคะ หน้าจะทำหน้าทำผมยังไงก็ได้ ชุดข้างในใส่อะไรก็ได้ กางเกงอะไรก็ได้ แล้วก็มีอันนี้คลุมไว้นะคะ แล้วนี่ก็มีกระเป๋าข้างหน้า ไว้ให้เราใส่แบบผ้าคีริ้วใส่นู่นนี่นั่นเวลาทำงานเนาะ
โรงแรมที่เราทำนะคะ มีครัวอยู่ในห้องค่ะ อ่ะ พอมาถึงเราก็เช็คของนะคะ อ่ะ ดูซิในตู้เย็นมีอะไรไหม ถ้าเกิดมีอาหารอะไรอยู่เราสามารถเอากลับไปได้นะคะ แล้วก็เช็คถังขยะซิ อ่า ลูกค้าน่ารักมาก เอาขยะไปเททิ้งให้เราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องน้ำกันค่ะ อ่ะ ก็ไม่ได้รกไม่ได้สกปรกอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาคลีนกันค่ะ และนี่ก็คือสภาพเตียงนอนนะคะ หลังจากลูกค้าเช็คเอาท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเตียงกันค่ะ เตียงในโรงแรมที่เราทำนะคะ มันเป็นโซฟาเบดค่ะ เดี๋ยวมันจะพับขึ้นไปเป็นโซฟาได้ค่ะ นี่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เอาไม้ปัดฝุ่นปัดให้ทั่วเลยนะคะ เวลาเราปัดเนี่ย เผื่อมีของเขิงอะไรมันจะหล่นลงมาเองนะคะ ปัดเร็วๆนะคะ ไม่ต้องแบบปัดไปปัดมาค่ะ เพราะว่าเราต้องรีบทำนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะสกปรกค่ะ เพราะว่าส่วนมากโรงแรมเนี่ยเราทำความสะอาดเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ อ่า จากนั้นก็เช็คครัวเช็คไมโครเวฟนะคะ จากนั้นก็ทำความสะอาดครัวนะคะ ก็เช็ดเช็ดฉีดฉีดค่ะ แล้วก็เอาถุงขยะใส่ลงไปนะคะ ทาดา ครัวสะอาดเรียบร้อยค่ะ ต้องทำทุกอย่างให้แห้งกริบเลยนะคะ เหมือนว่าไม่เคยมีลูกค้ามาอยู่ที่นี่มาก่อนค่ะ จากนั้นก็เก็บผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้วนะคะ เช็คถังขยะมีขยะไหมค่ะ ทิชชู่เหลือน้อยก็เอาออกไปนะคะ จากนั้นก็ดูดฝุ่นค่ะ เราดูดฝุ่นก่อนที่จะทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันจะมีเศษผมร่วงเต็มเลยค่ะ ถ้าเกิดเราทำความสะอาดห้องน้ำก่อนเนี่ย ผมอ่ะมันก็จะติดไปกับพื้นนะคะ เวลามาดูดทีหลังอ่ะมันจะดูดยากค่ะ อ่ะ ก็เอาผ้าเช็ดตัวผืนใหม่มาใส่นะคะ เอากระดาษทิชชู่มาเติมค่ะ แล้วก็พับปลายกระดาษทิชชู่นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาแก้วแปรงฟันมาวางไว้ค่ะ แล้วก็เทน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำให้ทั่วเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาจะให้ใช้ผลิตภัณฑ์แบบฉีดอะ แต่ว่าเวลาเราฉีดแล้วมันฟุ้งกระจายมันเข้าจมูกอะ แล้วเราก็ไอจามอะ คือไม่ไหวอะ แล้วก็เสียเวลาเดี๋ยวกว่าจะฉีด อันนี้แบบราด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 เลยค่ะ จบง่ายรวดเร็วค่ะ อย่าลืมเช็คสบู่นะคะ สบู่ของที่นี่จะเป็นแบบกดๆนะคะ เนี่ยเวลาจะออกก็มีกุญแจออกนะคะ security มาก ไม่รู้จะห่วงทำไม แต่ถ้าเมืองไทยก็จะเป็นสบู่ขวดเล็กๆเนาะ เวลาทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ จะต้องเช็ดทุกอย่างให้แห้งกริบเลยค่ะ จะต้องไม่ให้มีรอยหยดน้ำเลยนะคะ เคยเห็นไหมคะ บางทีเป็นคราบสบู่เป็นรอยหยดน้ำค่ะ ถ้ามีเราก็เอาน้ำส้มสายชูฉีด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 เลยนะคะ จะต้องให้มันเงาวิ้งวับเหมือนกับว่าห้องน้ำนี้ไม่เคยมีคนใช้มาก่อน ทำงานเนี่ยผ้าคีริ้วเนี่ยเราเปลี่ยนทุกห้องเลยนะคะ อย่างทำความสะอาดโถส้วมเนี่ยเราก็จะใช้เช็ดเช็ดฉีดฉีดเอานะคะ พอเสร็จแล้วก็เอาผ้าคีริ้วไปซักเลยค่ะ จะไม่เอากลับมาใช้ต่อนะคะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะห้องน้ำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างห้องน้ำนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะทุกอย่างจะต้องแห้งกริบแห้งสนิทเลยนะคะ
ถ้าให้เลือกระหว่างปูเตียงกับทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อนๆจะเลือกอะไรคะสำหรับเราเราชอบทำความสะอาดห้องน้ำมากกว่าค่ะเพราะว่าทำความสะอาดห้องน้ำมันทำเสร็จแล้วมันภูมิใจมันแบบทุกอย่างมันวิ้งวับแบบแล้วมันก็ง่ายด้วยแบบเช็ดเช็ดฉีดฉีดเช็ดเช็ดฉีดฉีดอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้เหมือนแบบเวลาเราทำความสะอาดห้องน้ำที่บ้านเรานะที่เอาน้ำสาดสู้แปรงขัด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 อะไรขนาดนั้นปูที่นอนเตียงมันเบลเลอร์เบล่าเราจะต้องแบบสะบัดผ้าต้องแบบทำให้มันตึงต้องดึงแบบมันใช้แรงเยอะอ่ะเออใครชอบแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะว่าระหว่างปูเตียงกับทำห้องน้ำชอบอะไรมากกว่ากันค่ะ
มาถูพื้นกันค่ะ ไม้ถูพื้นที่นี่นะคะ ตรงไม้มันจะมีน้ำอะค่ะ ก็ให้กดออกมานะคะ เราไม่ต้องเอาไม้ไปชุบน้ำค่ะ
ใครที่สนใจงานโรงแรมนะคะอยากรู้ว่าวิธีการปูเตียงใหญ่คนเดียวเนี่ยปูยังไงแบบปูคนเดียวเลยนะไม่มีคนมาช่วยดึงช่วยปูนะคะปูยังไงเราเราทำอีกคลิปหนึ่งอีกช่องหนึ่งนะคะชื่อช่องว่าจับมือทำค่ะนะคะเราใส่ลิงก์ไว้ที่ description box นะคะเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ทำห้องหนึ่งใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ
ดูนะคะลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ ถอดผ้าปูที่นอนปลอกหมอนให้เรียบร้อย อื้อหือ ลูกค้าในฝันวางไว้ตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วจะได้รวบไปทีเดียวเนี่ย ดูสิ ถอดออกหมดนะคะ sofa bed ก็ถอดให้ค่ะ ผ้าเช็ดตัวก็กองไว้มุมเดียวกันนะคะ ชื่นใจจริงๆ นี่นะคะบรรยากาศหน้าต่างจากห้องทำงานของดิฉันค่ะ อ่า
ข้อดีของงานนี้นะคะ คือเป็นอาชีพที่เหมาะกับคนที่เป็น introvert นะคะ ก็คือคนที่ ชอบอยู่เงียบๆ มีความสุขอยู่กับตัวเองแบบว่าไม่ชอบที่จะไปแบบพูดคุยเจาะแจ๊ะปะจีปะจอกับใครงานนี้คือเหมาะมากนะคะ เพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเองนะ มีสมาธิกับงานที่ทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันทำให้เราอะลดอัตตาลดอีโก้ เวลาที่เราจะต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเงี้ย คือแบบลดศักดินาในตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่มาทำงานต่างประเทศแล้วอยากจะฝึกภาษางานนี้เราไม่แนะนำ เพราะว่าคุณจะไม่ได้พูดกับใครเลย แล้วคนไหนที่เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มี character ที่ชอบพูดชอบคุยพบปะสังสรรค์กับคนอื่นน่ะเราว่างานนี้ไม่เหมาะนะ เพราะว่าทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวเป็นบ้าเอานะ เพราะว่าแบบทุกอย่างตีกันอยู่ในหัวหมดเนาะ
โอเค เป็นยังไงคะ วันหนึ่งเนี่ยทำ เจ็ดแปด ห้องเลยนะ ตอนแรกๆก็จะเหนื่อย แต่หลังๆร่างกายมันก็จะปรับตัวชินไปเอง เหมือนว่าเราได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้เงินในเวลาเดียวกันนะคะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย